มันช้ากว่า
ใช่ <laughs>
มันเป็นคนแบบ get มุกช้า
ใช
เออช้าสุด่เลย
หรือไม่ก็ไม่ get เลยแล้วก็แบบหึอะไรเหรอ
เมื่อวานตอนถ่ายอะเอ็นดูมันมากเลย
ใช่
มันมันพูดคำหนึ่งยากมากเลยเว้ยในบทของมันอะ
พี่
จริงเหรอ
เออ
มันพูดคำว่านี่ยากมากเออซื้อที่ออกไปขึ้นกับสลากกินแบ่งรัฐบาล
โอ้โห
หัก เออคำมันติดคำว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล
ว่าแล้ว
แล้วมันก็ฝึกอยู่สักพักเลยแหละกว่าจะพูดได้
พี่รู้ไหม
<laughs> เอ็นดูมากอะ
เมื่อปี สองพันยี่สิบ มั้งที่มาริมามาประกวดครั้งแรกอะกับกับกับพี่อะนะกับกองใหญ่อะนะมาริมาแทบจะพูดภาษาไทยไม่ได้เลยแบบไม่ได้แบบ พูดแต่ภาษาอังกฤษตลอดเวลา แล้วเวลาแบบพูดศัพท์คำ ศัพท์คำไทยอะที่เป็นคำแบบ
ยากๆอ่ะ
แปลกๆอะมาริมาแบบเหมือน
อืม
stun อะแบบช็อกไปเลย
คืออะไรวะ
ใช่ แต่พี่เซอร์ไพรส์มากว่ามาปีเนี้ยน้องพูดภาษาไทยได้เยอะมากๆเยอะแบบเยอะแบบเออดูเข้าใจได้เยอะมาก
ใช่
อืมอาจจะมีเพื่อน train มาดีอย่างชาลอตอะไรแบบนี้ เออ
อะไร
ไม่รู้ว่าจะด่าไหม
ด่าบ่อย
อาจจะทำนะ
ว่าจะด่าไหม
แรงอยู่
<laughs> ด่าบ่อย
แต่ม่าเป็นคนที่
จริง
หนูม่าหนูกับม่าเหมือนเวลาขับรถอะจะอารมณ์ร้อนทั้งคู่ใช่ไหมถ้าหนูนั่งอะหนูต้องใจเย็นแล้วถ้ามันขับมันต้องมันใจร้อนหนูต้องใจเย็นถ้ามันใจเย็นหนูต้องใจร้อน
อืม อืม อืม
สลับกันเนาะ
สลับกันจะแบบ
อ๋อ
ร้อนพร้อมกันไม่ได้
ไม่แต่มาเท่มากเลยนะรถเอ่อ
กระบะเหรอ
รถกระบะแบบแบบที่เขาเรียกว่าอะไรโฟวิวอ่ะแบบนั้นเขาเรียกว่าอะไร
ไอ้ม่าจะเล่าให้ฟัง
เออยกสูงมากเก่งมาก
ไอ้ม่าบอกว่าอยากได้เฟอร์รารี่จังอะไรเงี้ยแล้วหนูเลยบอกว่าโอ๊ยของเยอะอย่างมึงอะนะรถกระบะเด้อ
เฟอร์รารี่ แล้วออกกระบะมาจริงเหรอ
จริงมันต้องซื้อรถกระบะไอ้ม่ามันขับรถแบบของมันเยอะมาก
พี่ชอบผู้หญิงแบบนี้นะแบบมาริมาเป็นผู้หญิง
มันสู้ชีวิต
อุ้ยแล้วมันไอ้นี่หนูหนูยังตกใจกับมันครั้งหนึ่งตอนที่ไปถ่ายเดวันเทอะ
แบบเออสู้ชีวิตแล้วลุยมาก อืม อืม
ตอนถ่าย top ห้าไหมหนูจำไม่ได้
อ่าจะมีสองพันสามสิบ
แล้วเราจะไปเซเว่นกันแต่ไม่มีรถคันไหนว่างเลยมีแค่รถเดวันเทคันนี้ที่พี่คนขับอะให้กุญแจไว้
อืม อืม
คันนี้เหรอ
เออ
เออ
คันนี้
เอออีมาก็คือแบบว่า ไปได้นะเดี๋ยวหนูขับให้แต่หนูไม่เคยขับนะอะไรเงี้ยแต่มันว่ามันขับได้รถใหญ่อย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
แล้วมันขับไหม
แล้วขับได้ไหมสรุป
สุดท้ายไม่มีใครไว้ใจมันเว้ย
<laughs> ไม่แต่มาริมาขับเก่งนะพี่นั่งมาแล้วพี่ว่าขับเก่งเขา
ก็เลยไม่กล้าให้มันขับ คือไม่มีใครเคยเห็นด้วยหนูไม่เคยเห็นเพื่อนขับคันใหญ่อย่างงี้ก็เลยแบบ
เออ เออไม่
แบบพี่พี่อีกคนก็เสนอไปส่งก็เลยไปไปกับ่พี่เต้ย
ใช จะยิงทิ้งอีกไหมคะยิงทิ้งคืออะไรอ๋อเรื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 อ
เรือยิงเรือเหรอ เรือเราจริง ๆ ไม่ได้ไม่ได้ล่มแบบด้วยการที่เราทิ้งเรือหรืออะไรนะ เราแค่ บางทีเราก็มี moment ที่แบบว่าเป็นเพื่อนกันแล้วมันขำจนแบบว่า คนก็ไม่เอาไปคิดต่อเอง
ไม่ได
อยู่ดีๆก็มาเป่าหูหนูอย่างเงี้ยแล้วหนูตกใจไอ้
้
ตีหนูซะแรงเลย
ดี้
<laughs> สะดุ้งเลย
ไอเราก็อยากจะ service แฟนคลับเรือตัวเองที่มันเคยจะมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไฮดี้
นี่แหละคือธรรมชาติ
พี่ถามหน่อยไฮดี้ไฮดี้เป็นคนทิ้งตัวไหมเวลาแบบสนุกอะเราทิ้งไหม
โอ้
ถามหนูเหรอ
โอ
หนูก็ว่าไม่นะ
้
เออ
ยังไงพูดพูดอะไรดีกว่า
หลักทรงหลักฐานอย่าให้มันหลุดเลย
เอออย่าให้มันหลุดเลย
เป็นคนทิ้งตัวไหมหรอเอาเรียกว่าเป็นคนไปสุดดีกว่าเนาะเวลาสนุกอะไรเงี้ยจะชอบสนุกก็สุดๆไปเลยอะไรเงี้ยเวลา
เออ
สนุกสนุกหล่อนแต่ภาระฉันไง
ทำอะไรจะชอบไปสุด
เออสนุกรอเดี๋ยวพารา
ต้อง
ภาระ
ฉัน
แบก
อะไรคะคุณไม่เคยแบกคุณถ่ายรูปค่ะ
ถูกรอบ
ที่ไหนเวียดนามเหรอ
ไม่เวียดนามไม่
ภูเก็ตภูเก็ต
ไม่เวียดนามไม่ภูเก็ตภูเก็ตอ
ภูเก็ตภูเก็ต
ทุกืที่ที่มีมันไปอ่ะวันไหนที่
ม
หนูไม่เคยช่วยมันอะ
หนูไปสุดอ่ะวันไหนที่หนูไปสุดอ่ะอีนี่จะไม่เป็นคนช่วยอีนี่จะเป็นคน
อ่ะ
ก็เห็นเห็นเธอสุดฉันก็ส่างอะ
ถือหนึ่งเครื่อง แล้วพอวันต่อไปปุ๊บมึงอยากเห็นอะไรบ้าง
นี่
อยากเห็นตัวเองบ้าง
อยากเห็นอะไรไหม
นี่
ตอนที่คนอื่นเขาไม่มีสติสตังจะถ่ายจะอะไรอย่างเงี้ยถ่าย
เพื่อนรักเพื่อนร้าย คือทุกคนมึนหัวไหมคะพี่มึนหัวมากเลยเนี่ย
ยังไงพี่แวนเราเลิกงานแล้วพี่แวนจะเลิกงานด้วยไหมคะตอนนี้หรือยังไง
ไม่นะคะ
อ๋อไม่ไม่ไม่โอเคโอเคโอเคสนุก
ไหวไหมไหวไหม
นี่พี่แมนต้องมีตัวนี้ไอตัวขาตั้งที่มันยึด
ทุกคนบอกสนุก
อ่าใช่ใช่ใช่ตั้งกับรถจริง
กับรถอะแล้วก็ตั้งไว้เลย
แล้วมันจะไม่เอนเหรอคะ
ไม่นะก็เอาเทปมาติดเลย
ใช่มันจะมีแบบที่เป็น
อ๋อตั้งเหรอหนูฝากพี่เอกซื้อหน่อยนะคะ
นี้ให้ด้วย <laughs> พี่แวนจะได้มองทางได้จะได้
พี่เอกบอก
ใช่
ไม่มึนไง
หนูฝากพี่เอกซื้อทุกอย่าง
ใช่
บอกพี่เอกเขาฝากซื้อ
จะหาเวลาซื้อ หาเวลา
สายชาร์จแบตให้ด้วยค่ะแล้วก็ฝากซื้อ
พี่เอกก็คือร้องเพลงนี้เลยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
จริง
คำนวณคำนวณ
ภาวะภาวะจำยอม
วิงอีฟไฮลอตอันนี้ใหญ่เออจริง
ทวิตเตอร์คำนวณแบบจริงจังมาก
ชาลอตคำนวณแบบว่ามันเอามือไปเขียนตรงแบบว่าตัวเลขอะเพื่อแบบว่าบวกลบในใจอะแบบ
เขียนป้ายอะ
<laughs> เนี่ยพี่
จริงจัง
แต่แบบพี่เซอร์ไพรส์มากเลยนะพอหารออกมาสองคนนี้ต่างกันแค่ยี่สิบบาทอะ
ใช่
ใช่ราคา
โคตรเก่งเลยอ่ะ
คือชาลอตชนะไฮดี้ไปแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นจริง
โอ้โห เก่ง
ก็คือถ้านี่เอาแปรงอันนั้นนะชนะแง่ๆ แต่ชอบมันไม่ให้เพราะมันบอกว่าเกินเวลา
แต่หมดเวลาแล้วไง
ผมไม่น่า
แล้วไง
ๆ
เชื่อ
เราก็โอเคตามกติกาก็ไม่หยิบก็ได้
เออ เออ
เราก็แบ่งให้นะ
น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ก็แบ่งให้อยู่คนละพันแถมยังเกินอีกค่ะ
เกินอะ
เกินเนี่ย
สรุปคนที่แพ้จริงๆในชีวิตจริงเลยก็คือหนูค่ะ
เกิน ใช่
ได้ voucher มายังไงให้ได้จ่ายตังค์ตัวเองด้วย
ใช่
จริงเหรอจ่ายด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่ามันเกินไงสุดท้ายอ่ะ
เกินเกินไม่ตอนรอบหลังรอบหลังก็คือไม่ได้ไม่ได้คิดว่าทั้งหมดมันเท่าไหร่ไงไม่ได้บวก
เออ ใช่ รอบแรกรอบแรกหนูไปเท่าไหร่นะ
เนี่ยไม่มีการวางแผน
เออเนี่ยไม่มีการวางแผนอืม
ก็เลยต้องมีชาลอตอยู่ในชีวิตล่ะ
คือ
โอ้ย
ใช่ ช่วยกูด้วยไงให้ช่วยกูด้วยนิดนึง นิดนึงก็ยังดี
ค่อนข้างสุดเสร็จไปหมดแล้ว
เขาบอกว่าอะไรเนี่ยวิงเหรอให้วิงให้หน่อยเหรอ
วิ่งทำไม
วิง if
เขาชอบว่าแบบว่า
High lot is real อ๋อวิง
Englotte อ๋อ
วิงแบบว่าวิงตายิงวิง
เรียวไหมชาลอต
มัน real อยู่แล้วเราไม่ได้ fake ใส่กันปะเราไม่ใช่คน fake อะค่ะ
ก็วิง
มัน fake มัน วิ่งอยู่วิ่งตาจะบอดแล้ว
วิง
ขนตาทิ่มอันเนี้ย
อยากเห็นคุณคุณหลอดวิงอะ
อ๋อขอโทษนะมันไม่หน่อยเหรอ
เดี๋ยวขอ วิงแต่เมื่อกี้เหมือน
อะไรตา
เหมือนเหมือนอะไรเข้าตาแล้วก็พี่
เหมือนตาแบบเป็นอะไรสักอย่าง
เออเอออันนี้เข้าจริงเลยคราวนี้วิงยาวเลย
นี่ถอดถอดขนตาจริงละ
วิงยาวเลยถอดขนตาเลย
อ่า เคยหนูเคยนะดึงดึงแล้วแบบทำไมมันไม่ออก
ขนตาจริงหลุดอ่าขนตาจริง
อ๋อไม่ได้ติดวันนั้นดึงแบบแรงมากหนังตาจะขาด
คน เออ คนตายละ
แต่ไอ้มาหนูจะเล่าอะไรให้ฟังหนูจะแกง
เคย ยังไงเหมา
แบบ
เอ้ยเหลา
หนูดึงหน้าอกขึ้นนิดนึง
<laughs> เหลามาเลย
เหล่ามาเลยเนาะ
ยะ
ก็คือ เยม่าเป็นคนที่ทุกคนรู้กันอยู่ดีอยู่ดีทุกคนรู้กันเป็นอย่างดีว่า
ว่ารู้อยู่อ่ายัง
เออ
นางอะเวลาแต่งหน้าอาจจะมีบ้างที่แบบว่าไม่ล้างตาแต่ว่าล้างแบบเครื่องสำอาง
เออ
อ่าเก็บตา
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล้างรองพื้น
อืม
ไว้เป็นการเก็บตาไว้
เก็บตาไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ทีนี้วันนั้นวันหมอลำตานางเหมือนเป็น
ยี่ทาน่ารัก
กุ้งตาตากุ้งยิงอะเป็นตา
อืม
ตา
กุ้งยิง
ตากุ้งหญิง
กุ้งหญิงนะตากุ้งหญิง
เป็นตากุ้งยิงอะ
ตากุ้งหญิง
เป็นตากุ้งยิงหรือแบบติด
เออ
เออ
เชื้อสักอย่างแล้วนางก็แบบ เอ้ยไม่ไม่ได้เกี่ยวกับการไม่ล้างตาหรอกน่าจะแบบพักผ่อนน้อยหรือสักอย่าง
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
แล้วนี่ก็เลยแบบโอ้โห หล่อนไม่ล้างตาค่ะคือบท
ขอร้องล่ะ
เออ
เรียนมันก็ยังทำอยู่
แต่ก็ยังทำ
ที่เวียดนามที่เราพูด
นี่เลย
อยู่
กันไง
ใช่ที่เวียดนามนางก็เก็บตา
ที่เวียดนามแล้วมันเก็บตาวันที่ว่าไปเดินไปเดินงานนั้นต่อ
แล้วตามันติดเชื้อใช่นี่ก็เลยบอกว่า
อ
แล้วมันก็เริ่มรู้
ไม่พูดละ
ืม
สึกเคืองตานี่ก็เลยบอกว่านี่ไง ก็ไม่ล้าง
มันเป็นคน
นี่ไง
ตาไง
ที่ดื้อมากนะมากนะ
อืมนั่นไงเห็นไหม
ต้อง นี่เลยชอบหยุมมันไง
ต้องให้ทาต้องให้ชาลอตหยุดดุใช่ไหม
ดุ
ใช่แต่บางทีดุไปมันก็ไม่ฟังก็เลยแบบก็เรื่องของหล่อน
ชาลอตก็คือหยุม
เออ
เรื่องของหล่อน
นั่นไง
แล้วแต่เลยใช่ไหม
แล้วแต่แล้วแต่
เออ
ไม่พูดแล้ว
เจอเจ็บคอ
จริง
ตาบวมช้ำ
ทุกคนที่อยู่ที่งานนะ
พี่ละเมื่อย
อันนี้คือเอ็นดูพี่แวน
คะ
ใช่
ที่สุดเลยตอนเนี้ย
พี่แบงอาจจะรากแตก รู้จักไหมรากแตก
เมื่อย
รู้จักไหม
ลาก
รากแตก
ล่าง
ราก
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 แปลว่าอ้วกแตกภาษาใต้
แตก
อ๋อ
รากแตก
ราก
หากรู้จักหาก
ราก หัก
รากก็อ้วกปะ
หากก็อ้วก
หัก
ว่าสิห้า
ภาษาเหนือ
หัวหักอืม
เหนือหรืออีสาน
ได้ทั้งคู่หรือเปล่าเหนืออีสานบางคำมันเหมือนกัน
แต่ความหมายไม่เหมือนกันไง
จอกจกคอหากอะล้วงคอหากอะ
อ๋อ
ล้วงคอหัก
ไปดัก
เพื่อนเพื่อนเคยพูดด้วยไงตอนไปเที่ยวกันแบบ
อ๋อ ก็มันแบบว่าล้วงคอเลย
มันพะอืดพะอมก็แบบจกคอหากซีอะไรอย่างเงี้ยล้วงคอหากอะไรสักอย่าง
ไอ
อ่าภาษาเหนือวันละคำ
ใช่ทุกคนไม่ปวดตาเหรอพี่ปวดตามากเลยพี่ก็จับเลย
ภาษาใต้วันละคำด้วย หนูโอเคนะ
หนูโอเคใช่
หนูเริ่มเรียนรู้อย่างนี้ละ
ขำอันนี้
หากแตกมึง
ที่หนูที่หนูหอบทิชชู่มาเยอะๆอะ
เออ
แล้วคนบอกว่า รู้แล้วทำไมถึงสวยออร่าเพราะกินทิชชู่นี่เองเพราะเวลาหนูเขินอะหนูจะชอบแบบ
หากภาษาอีสานมั่วเลยเนี่ย
อ่ะเหรอ
เออ เหลืออะไรอ่ะ
ทุกคนบอกให้เอาฟิลเตอร์ออกเนี่ยประเด็นคือพี่เอาฟิลเตอร์ออกไม่เป็นทำไงเดีย
แล้วเหนืออ้วกคืออะไร
ไม่รู้อยากพูดก็อ้วก
ไม่น้องอะไม่ให้พี่เอาฟิลเตอร์ออกน้องกลัวไม่สวยน้องบอกแบบนี้
แล้วเหนือคืออะไรอ่ะพี่แกพี่แวน
ออกก็ได้ไม่เป็นไร
เอาโอเคก็ได้โอเคก็ได้ออกเลย
รู้ไหม ถามถามคนเหนือให้หน่อยค่ะว่าอ้วกภาษาเหนือคืออะไร
อ้วกภาษาเหนือคืออะไรคะ
แต่ก่อนแต่ไร
ตอนนี้กะสิห้าคือกัน
ไปแอบตั้งใดกัน
นี่
เขาก็ไปต้อย
เหนือก็ห้าอ๋อ
อ่าเหนือก็หาก
ตั้งวันแสนมวนใจ
เหนือก็หากค่ะ
พอพบผู้จากสาวชาวกรุงบ่เต่าใด
ป๊อป
ก็ไปเอาอกเอาใจแต่วันนี้เราเหมือน
เมินเวอร์
นี่เขามาร้องเพลงนี่เขามาร้องเพลง
แม่มาเดินช้อป
แต่มันเพลงสมัยพี่นะหนูรู้จักด้วยเหรอ
รู้จัก
ไอ้นี่หนูรู้จักเพลงนี้ด้วยนะ
ว้า ว
แก้มแดงๆจะไว้ใจได้กา
มันเพลงเดียวกัน
อ๋อเหรอคนละท่อนเหรอ แรงอีกแล้ว มุกอีกแล้วเหรอเพลงเดียวกันเหรอ
ใช่ ใช่น่าจะใช่
แรงเพลงเดียวกันด้วยโอ้โหสาอวดเต็มที่เลย
โถเอ้ยร้องให้ไปถึงท่อนฮุกให้น้องหน่อยไหมเนี่ย
โอ้ เออมึงอ่ะไม่ร้องให้มันเร็วๆอ่ะไม่งั้นก็ไม่เกิด
หนูเป็นคนเหนือแต่หนูเรียกชาติ
อุ้ยสวยมาก
แล้วซีนเมื่อกี้ไม่มีใบ
อ๋อมันคือวุ้นเหรอเค้ก
ใช
ถามว่า
ที่นั่นน่ะ
่คือพี่เขาบอกว่าเป็นคือวุ้นแล้วก็เขียนด้วยนะว่าแบบวุ้นนี้ไม่มีใบนะอย่างเงี้ยน่ารักมากเลย
ก็ตก จริงเหรอ ตกใจมากเพราะว่ามันเป็นวุ้นใช่ไหมแล้วมันกระดิกแล้วก็เฮ้ยทำไมกระต่ายกระดิกได้อ่ะแล้วก็อ๋อ
โอ้ เป็นวุ้น
เป็นวุ้น
มีชื่อด้วยนะ